คลิปนี้เราก็จะมาเล่น Blox Fruits ครับ คลิปที่แล้วมันอาจจะไม่เห็นเต็มนะ พยายามให้มันเต็มเห็นเต็มครับ เนี่ย เข้า Blox Fruits ก่อนเลยครับ ในวันนี้น่าจะพอได้อยู่ มา เรามาเล่น Blox Fruits กันครับ อย่างแรกเราต้องสุ่มผลนะครับ สุ่มผลได้ยัง สิบแปดนาที ตอนนี้ผลลายขายนะครับ ร้านผู้ดีด้วยนะครับ ไม่มีผลอะไรดีๆขายเลยนะครับ นี่ที่บอกว่ามีสมอนี่ครับ สมอนะครับ นี่ครับสมอ นี่ครับ เสียงคีย์บอร์ดอาจจะดังหน่อยนะครับ เสียงรบกวนอาจจะเยอะหน่อยนะครับ ผมไม่เคยตัดครับ เดี๋ยวเราจะไปล่าค่าหัวที่โลกสองกันนะครับ เราถึงโลกสองแล้วครับ เรามาแล้วครับ อาจจะมีคนสู้กันอยู่นะครับ ไม่มีคนสู้กันเลยครับ ผมจะลองเทรดผลดูนะครับ เซิร์ฟนี้ไม่มีคน พี วี พี ด้วยครับ ไม่หนุกครับ ย้ายเซิร์ฟครับ วาร์ปเลยเนี่ย มารับเลยเสร็จแล้ว มีคนต่อสู้ไหม เซิร์ฟนี้มีคนต่อสู้กันครับ เราจะไปแจมเขานะครับ คนนี้เขาเปิด พี พี โอ้โห เพื่อนโรงงานงอกแล้วอะ เพื่อนใครจะสนับสนุน แบบช่วยทำเผ่า ช่วยทำเผ่าช่วยทำหมัดปูนช่วยล่าเรเวนทันก็ได้ครับ เออ ถ้าช่วยผมผมก็ ยินดีนะครับ อุ้ย อุ้ย เอาเอาแล้ว เอาแล้ว ถ้าคนหนึ่งถ้าคนเดียวผมไม่หนีนะครับแต่อันนี้มันมาสองคนครับ เออ เนี่ยเพื่อนเพื่อนเขาลุมผมครับ ดูนะครับสังคมสังคมโรบอกก็เป็นอย่างนี้ครับ วันนี้เราขอลาไปก่อนนะครับผมขอสู้อะคนนี้ก่อนนะครับ